สวัสดีจ้า ทุกๆคน รถเพียกต้านะ ใช้มา สิบเอ็ด ปี เป็นเชฟโรเลต ซึ่งเป็น เอ็น จี วี ที่ติดมาจากโรงงาน เอ็น จี วี ก็คือเป็นเป็น natural ธรรมชาติแล้วกันเนาะ ก็คือ เอ็น จี วี แล้วกันอะ อายุงานของ เอ็น จี วี อ่ะ เพียกต้าไม่ได้ครบ สิบเอ็ด ปีนะ เพียกต้าก็ ไปเปลี่ยนเป็น แก๊ส แอล พี จี ก่อน แล้วก็ใช้ยาวนานมาจน สิบเอ็ด ปีก็น่าจะ เอ็น จี วี น่าจะ เจ็ด ปีที่เหลือก็จะเป็น แอล พี จี ประมาณประมาณนะ เครื่องยนต์น่ะ มีเสียงดังมาก จริงๆอ่ะ ไอ้ดังมากตรงเนี้ย มีคนทัก แต่พิกต้า กังวล ก็เลยไปปรึกษาช่างประจำรถเนาะ ช่างประจำรถก็คือช่างกำพลที่เพกต้า ให้ดูแลรถเพกต้ามาตลอดยาวนาน ช่างพลก็บอกว่าจริงๆอ่ะใช้ได้นะ ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร แต่ก็จะมีเสียงรำคาญนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้มีผลกับฟังก์ชัน เพกต้าก็เลยให้ช่างกำพลลองดูว่า แล้วมันจะมีเครื่องยนต์เอามาเปลี่ยนไหม ปรากฏว่าใช้เวลาประมาณพักหนึ่งอ่ะ ช่วยกันหากับพี่แรก แล้วก็ได้เพื่อนของช่างกำพลอ่ะ ในวงการรถยนต์นี่แหละ เขาก็แนะนำว่า มีเครื่องยนต์ใหม่นะ แต่ก็ต้องลองติดต่อดู ช่างพลก็เลยติดต่อแล้วปรากฏว่าได้อ่ะ ไปซื้อเลย การเปลี่ยนเครื่องยนต์เนาะ ก็ต้องให้ช่างกำพลเป็นคนดูแล เป็นคนตรวจเช็คว่าไอ้เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันเหมาะสมกับรถ Optra Piecta จริงหรือเปล่าเนาะ เพราะรถ Piecta อย่างที่บอกมันเป็นรุ่น Chevrolet Optra Estate เนาะ ห้าประตู คนที่จะต้องรู้ว่าเครื่องยนต์ใหม่ตัวที่เราจะ ไปซื้อมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเนี่ย มันคือสามารถที่จะใช้ได้กันจริง โอเคก็ไปดูกันมาเนาะ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ แล้วก็ สรุปได้เครื่องยนต์ใหม่เอาลง ช่างพลก็สุดยอดเลยกับทีมช่างพล แล้วก็เครื่องยนต์เก่าก็หมดสภาพอะคุ้มนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะใช้ แอล พี จี อยู่ตอนเนี้ย แต่ก่อนหน้าก็คือใช้ เอ็น จี วี จนหมดอายุอะจนพี่ไม่ยินดีที่จะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น เอ็น จี วี นะ พี่จะบอกว่าการที่จะเปลี่ยนอะไรหรือว่าจะบำรุงมันอะ โอ้หลายหมื่นเลยนะ หลายหมื่นคืออะไรเขาอะ ชุดหนึ่งอะที่เป็นชุดใหญ่ๆเลยก็ สามสี่หมื่นเหมือนกันนะ ยังไม่รวมค่าแรงอะไอ้ระบบตัวแก๊สอะพวกหัวฉีดต่างๆอะไม่ธรรมดา เพราะว่าพี่เอกต้าไปใช้ของศูนย์ ความมั่นใจไง ไม่ได้ใช้ของที่ ใครแนะนำ ใครแนะนำก็คือในอินเทอร์เน็ตหรือว่ารีวิวต่างๆอ่ะพี่ต้าคือขอสั่งศูนย์ เรามั่นใจว่าโอเคของศูนย์มันมีการเคลมการรับประกัน ให้ดูว่าเครื่องยนต์ที่ได้มาใหม่ เอามาใส่ แล้วหลังจากนั้นช่างก็ตรวจเช็คสภาพ ท่อยางใดๆที่เสื่อมบวมตรงเครื่องก็เปลี่ยนให้เลย แล้วก็มี ยางหุ้มเพลาหรือส่วนใดๆที่เจออาการช่วง test ก็เปลี่ยนเลยทำให้เรารู้สึกว่าหลังจากที่ ช่างตรวจสอบแล้วเนี่ย เราจะได้ใช้ยาวๆไป เพราะก็เหมือนกับได้เครื่องยนต์ใหม่ body เก่าๆ แต่เครื่องยนต์ใหม่พิกต้าใช้ได้อีกยาวนาน รถพิกต้า สิบเอ็ด ปีนะตอนนี้ แต่ตอนนี้เครื่องยนต์กิ๊กเลยพิกต้าเป็นคนใช้รถนานๆ แล้วก็พอเราใช้เชฟแล้วอะตอนนี้ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนรถเลยอะคิดว่าสิ่งใดๆก็ตามที่อยู่ในวิดีโอเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจที่ใช้ Optra Estate แล้วอยากรู้ข้อมูลก็ยินดีนะ ที่จะแชร์ให้ฟัง อีกอย่างหนึ่งเพกต้ามีช่างเก่งด้วย ช่างกำพล โอ้โหแบบ เลิศเลอเลยอะตอนนี้คือทุกสิ่งอย่างก็ช่างกำพลทั้งนั้น โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีขอบคุณนะคะ มาติดตามกันเด้อ